ทุกคนคะเราอะคะเราทุกคนนะต้องมีจิตปาถนาก่อนวันนี้ถ้าคุณไม่มีจิตที่ปาถนามากพอคุณจะไปไม่ถึงจุดทุกคนเชื่อไหมถ้าแรงปาถนาของเราไม่มากพอถ้าความเชื่อของเราไม่มากพอเราไปเป็นจุดนั้นไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณบอกว่าฉันไม่มีวันมีเงินเป็นสิบล้านได้หรอกสมมตินะคะฉันไม่มีวันมีเงินสิบล้านได้หรอก อโอ้โหคนอย่างฉันนะเหรอทุกคนเชื่อไหมเซลล์ภายในเราอ่ะค่ะหรือหรือความต้องการของเราอะค่ะมันตัดสินเราไปเรียบร้อยแ,แล้วค่ะว่าเรามีไม่ได้หรอกแล้วความเชื่อมันกลมกล่อมมากไอ้เชื่อว่าเป็นไปไม่ได้มันกลมกล่อมมากกว่าเชื่อว่าเป็นไปได้เพราะความเป็นไปได้มันยังไม่เคยเกิดขึ้นทุกคนสั่งให้ดีนะคะความเป็นไปได้มันไม่เคยเกิดขึ้นติดมันจึงไม่เชื่อว่าเป็นไปได้ แต่ความเป็นไปไม่ได้มันเกิดขึ้นในชีวิตเราตลอดเวลาเราจึงเชื่อว่าความเป็นไปไม่ได้นั่นแหละเกิดขึ้นกับเราอย่างคุ้นชินเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบอกว่าฉันรวยไม่ได้หรอกเพราะว่าตระกูลฉันไม่มีใครรวยฉันเป็นนักธุรกิจไม่ได้หรอกเพราะว่าตระกูลฉันเป็นแม่ค้าทั้งหมดเลยฉันเป็นคนเป็นมหาเศรษฐีไม่ได้หรอกเพราะบ้านฉันนะอดจนตั้งแต่ปุยตายายทวดมาเยันถึงฉันเลย นี่คือสิ่งที่คุณอะค่ะปรารถนามันเพราะคุณไปเห็นมันแล้วคุณเชื่อว่าคุณเป็นคนคนนั้นคู่เป็นคนคนนั้นเลยปรารถนาแรงกล้าไม่เชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ถ้ามีคนรวยได้ครูต้องรวยได้ถ้ามีคนที่เขาทําได้ครูต้องทําได้ถ้ามีคนที่เขาอ่ะจากที่เคยแบบไม่มีอะไรเลยแล้วมันเป็นนักธุรกิจร้อยล้านพันล้านครูทําได้คุณเชื่อไหมจิตครูเป็นแบบนั้นเลยเพราะครูอะ ไม่เคยเชื่อว่าคนเราบนโลกใบนี้จะไม่เก่งไม่เชื่อเลยมนุษย์เราทุกคนเก่งมากเราอย่าบอกว่าเราอ่อนแอคุณกำลังปรารถนาความอ่อนแอคุณนะ่ะเหมือนเหมือนเวลาเราโฟกัสด่า,าทุกคนถ้าเราสมมตินาะอยกตัวอย่างเนาะถ้าในชีวิตเรามันมีปัญหามากเราอาจจะไปโฟกัสแต่ปัญหาชีวิตอ่ะปัญหาปัญหาปัญหาแล้วปัญหาไม่เคยหมดไป เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเราปรารถนามันถึงแม้คุณจะบอกว่าฉันไม่ได้อยากได้มันแต่คุณไปคิดถึงมันอยู่นั่นแหละเขาเรียกความปรารถนาค่ะอ่เขาเรียกว่าความปรารถนาเหมือนกันครูอ่ะไม่มองครูไม่มองปัญหาครูกับเมื่อไหร่มีปัญหาทุกคนเราจะอยู่กับมันไม่นานเราจะข้ามผ่านปัญหาแล้วไปเห็นโอกาสนี่คือสิ่งที่ครูฝึกมาตลอด ครูจะบอกนะครูไม่ได้เก่งกว่าพวกคุณเลยเพราะครูมาจากคนที่เป็นนี่นะคะครูมาจากคนที่เป็นนี่ครูมาจากคนที่ไม่มีเลยครูมาจากคนที่ไปอธิษฐานจิตขอที่วัดเขาลังพัฒนาแล้วก็ไปหาครูบาอาจารย์แล้วไปบอกท่านว่าหนูอยากมีชีวิตที่ดีค่ะหนูไม่อยากแบบหนูไม่อยากเป็นแบบนี้นู่นนี่นั่น,นทุกคนคนที่จะมีชีวิตที่ดีจิตใจต้องดีก่อนท่านบอกว่าไปฝึกจิตให้ได้ก่อน ต่อให้คุณดิ้นลนหามาได้มากแค่ไหนถ้าใจไม่ดีเงินหายทุกคนฟังให้ดีนะอันนี้ครูบาอาจารย์บอกมาคนที่ทําบุญแล้วเสียดายทําไปแล้วแล้วมานั่งนึกเสียดายโอ้ยไม่น่าทําเรอยทำไปตั้งเยอะหรือว่าคนที่มีจิตแบบไม่ได้ไม่ได,ไไได้ไม่ได้มีจิตแบบจิตสดใสอะเป็นจิตที่แบบทําบุญไปแล้วขุนมัวหรือว่าคนที่มีจิตที่แบบว่า ขายของลรวคิดจะเอาเปรียบแต่คนอื่นน่ะในสมองคิดแต่จะเอาเปียบคนอื่นในสมองคิดแต่จะแบบใส่ร้ายป้ายสีเขาในสมองทุกคนพวกนี้ยังไงจะถูกยึดคืนเราไม่ได้ยึดคืนจักรวาลยึดคืนค่ะเพราะจิตมันส่งออกไปเขาเรียกแรงปรารถนาของจิตจิตมีพลังมากทุกคนอย่าล้อเล่นกับจิตนี่แหละท่านก็เลยบอกว่า ครูอ่ะต้องไปฝึกจิตเห็นไหมครูอ่ะเป็นคนที่แบบสมาธิสูงมากต้องไปฝึกจิตนะคะเมื่อจิตเบิกบานทําบุญแล้วจิตผ่องใสขอพรแล้วมีความเชื่อไม่กดดันไม่ไม่แบบว่าไม่เห็นจะได้เลยไปขอเนี่ยมีแม่นางกวักแล้วไม่เห็นกวากเงินมาเลยอ่าไปบูชาพระยันไม่เห็นได้อะไรเลยอ่าหรืออะไรอีกอ่ะโอ้ยเชื่อเรื่ององค์พญานาคท่านไม่เห็นเอาเงินมาให้เลยคือพวกเนี้ยความปัรถนาไม่แรงกล้าพอ ทุกคนวันนี้คนบนโลกใบนี้มีกี่ล้านคนเราต้องมีความปรารถนาเบอร์ไหนจิตเราต้องเป็นยังไงเราต้องฝึกนะคะ